เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วโลก และพุทธศาสนิกชนได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิออนไลน์ผ่านระบบซูม เนื่องในเดือนธรรมชัย วันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน เพื่ออธิษฐานจิตแผ่เมตตา ให้ทั่วโลกร่มเย็นสงบสุขด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมนำบุญกุศลนี้นะคะ ก่อให้เป็นกระแสบริสุทธิ์และเป็นความสิริมงคล แผ่ขยายออกไปนะคะ ให้ประชาชนทั่วโลกรอดพ้นและก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายค่ะ
คราวกัน ร่างกายของอสุรินทราหูนี้มีอัตภาพใหญ่โตมาก
โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า โดยท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์
โดยมีส่วนสูงถึง โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ซึ่งคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก
กราบ
ก็ได้ส่งใจมาร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธีค่ะ
กรา
สำหรับการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ผ่านระบบซูมในครั้งนี้
บ กราบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นบุญใหญ่
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์
คุ้มครอง ป้องกันภัยตามพุทธวิธี
และคณะสงฆ์
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาธุชนนะคะ ที่ผ่านพ้นปัญหาโรคร้ายในครั้งนี้ โดยเฉพาะช่วงพิธีเจริญพระพุทธมนต์บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สงบค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่พวกเราได้ทำร่วมกันค่ะ เพื่อที่จะนั่งกลั่นใจให้เกิดกระแสบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ ในเดือนแห่งการคุ้มครองโลกในปีนี้ค่ะ